สวัสดีนะทุกคน มากับวันเร่งรีบของเรา มีเวลา 5 นาทีในการแต่งหน้า พวกแกว่าฉันจะทันไหม ฉันก็จะพยายามทำให้มันทันนะ 5 นาทีบวกลบนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะยังไง อันแรกก็คือคอนซีลเลอร์นะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้เป็นของ เมอร์ลาสกานะทุกคน ก็คือตัวนี้นะ มันเป็นซองอะ ที่มันจะช่วยปรับผิวให้แบบขาวขึ้นอีกระดับหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าแบบ หลอดมันมีลักษณะยังไง แต่นี่ก็คือ ซื้อมาลองก่อน ใช้มาหมดไป2ซองแล้วนะ คือดี เดี๋ยวจะไปซื้อแบบ หลอดมาใช้ ต่อไปก็คือคิ้ว <coughs> เขานัดกัน7 โมงนะ เพื่อให้มาไหว้พระ ไหว้ศาลอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครมาอยู่ดี คิ้วของบาวอิดนะทุกคน ของน้องฉัด น้องฉัดเนี่ย แบบเขาจะเกิดก่อนเกิดหลัง หรือแบบอายุมากอายุน้อยก็เรียกว่าน้องฉัดเหมือนเดิมนะ เพราะแบบ หน้าเขาเด็กปะวะ มีใครเป็นเหมือนเราบ้างอะ แม่งชอบแบบ เขียนคิ้วไม่เท่ากัน เห็นไหม เขียนไปยังไงมันก็จะไม่เท่ากันอยู่ดี ไม่รู้แม่ง มันเป็นเพราะอะไรวะ แต่เคยมีคนเคยบอกนะทุกคน แต่เราจำไม่ได้ว่าเขาเป็นใครละ เขาบอกว่า คิ้วคือแบบสองข้างอ่ะ มันจะเป็นพี่น้องกัน มันจะไม่ใช่ฝาแฝดกัน เพราะฉะนั้นมันจะแบบ ไม่เท่ากันอะถูกแล้วอะไรแบบนี้ มันจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆสองข้างอ่ะ มันถูกต้องแล้ว ประมาณนี้ คุณโมเมพาเพลิน ฉันจำได้ สป็อคดาร์กรายการ ตอนนั้นคือดังมาก ได้โครงคิวแล้วก็ นี่นะคะ ทำให้มันแบบ มีความ smooth smooth นิดนึง คือตอนนี้มารอนะทุกคน มารอเพื่อนๆนี่แหละ แต่ก็ยังไม่เห็นมีใครมาเลย ก็ขอเวลาแต่งหน้าแต่งตัว อันนี้คือ อยู่บ้าน หน้าบ้านเพื่อนนะ หน้าบ้านไอแอน แต่ก็ยังไม่ มันก็ยังไม่ลงมานะ มันน่าจะยังไม่เสร็จ แต่ก็นัดกัน7 โมงนะ แต่กูก็ไม่เข้าใจว่าแบบ มันจะนัดอะไรกันเช้าขนาดนั้น เสร็จแล้วนะ อันดับต่อไปอันดับที่2ทุกคน3นาทีแหละมึงว่าจะเสร็จไหม คิดไว้ก็คือ10นาทีแต่นี่3นาทีแล้ว ตัวนี้จะเป็นของคิวเพนนะทุกคน คือเราเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เก่งนะ แต่กูก็ชอบชอบ แต่งแม่งไปเลย ทาลงไปเลยนะคะ คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก ใช่ไหมมันหน้าเราอ่ะมึงมองให้ตัวเองสวยมันก็ พอละ เสร็จ นะ แค่นี้ พอยังไม่ได้ไปใส่อะไรใดๆเพิ่ม <coughs> ทั้งสิ้น แล้วก็ทาปากเลย เริ่มจากเบอร์00นะทุกคน เคที่นะคะแห้งจิ๋ว เขาบอกว่าทาลิปแมทห้ามเม้มปากใช่ไหมแต่กูก็เม้มเหมือนเดิม ไม่รู้เป็นอะไรติด ปกติมันจะมีแปรงปะของเขาอะ แต่นี่แบบ ซื้ออันเล็กมาแล้วมันไม่มีแปรง แปรงเขาใช้ดีไหมทุกคนใครเคยใช้มิ้นมาบอกกันด้วยนะคะ แต่เราชอบสีมันนะ แบบเป็นคนที่ทาตรงปากเสร็จก็เอามาทาตรงตาต่ออยากให้มันอยู่ในโทนสีเดียวกันไม่รู้มันใช้ด้วยกันได้ไหมนะแต่ก็แบบ ก็ใช้ไปเลย มันไม่น่าจะเป็นไรปะ เพราะก็ใช้อย่างเงี้ยนานมากแล้ว ก็ยังไม่ได้เป็นไรนะทุกคน เสร็จแล้วปากไปแล้วก็เติมสีด้านในนะคะเป็นสี02เมื่อกี้สี00นะ ใครนี้ใส่คือ02ลงไปข้างใน เสร็จ ก็จะได้สี ออกมา ประมาณนี้ วันนี้มากับลุค ชุดไทยเรียบร้อยเรียบร้อยป่าวะ ต่อไปก็จะปัดแก้มเลยนะทุกคนอันนี้เป็นแบบ สิ่งที่เราได้มาจาก คุณคำแนมนะ รู้จักไหม ที่เป็นแบบพรีเซนเตอร์หรือว่าเขาเรียกอะไรวะพรีเซนเตอร์ปะของแบรนด์ อีล่าเราชอบแป้งเขานะทุกคนแล้วเราก็ดูเขาแต่งหน้าสายฝอแต่กูก็แบบ ไม่ได้เหมือนเขาหรอก ก็ปัดไปเลยนะทุกคน คือเขาจะแบบเหมือน ใส่อะไรนู่นนี่นั่นก็คือปัดแก้มไปเลย แต่เขาไม่ได้ปัดฝุ่นปะเขาปัดเหมือนแบบ เป็นบาล์มอะเป็นเนื้อเจลอะไรประมาณนั้น แต่เราก็ไม่มีนะ แล้วก็ ปัดไปเลย มันก็ได้อยู่6 นาทีแล้วทุกคน กูยังไม่เสร็จเลยมัวแต่พูด ก็คือ นี่ อันนี้อีล่าไบ ใช้ดีนะทุกคน แบบ ใช้ดีตามราคา ก็คือไม่ได้แบบแย่ทุกคน ก็คือใช้ได้ มันต้องแบบใช้เยอะไหม มันก็จะช่วยแบบปกปิดได้แบบ ปกปิดไปเลย สังเกตเอานะ ว่ามันแบบขนาดไหน แต่เราชอบมาก คือเรื่องเบลอรูขุมขนนี่ต้องยกให้เขาเลย แล้วก็แบบบางเบายังมีความแบบเป็นผิวเป็นอะไรอยู่ เพราะเราเป็นคนแต่งหน้าแล้วไม่ใช้แบบ รองพื้นอะ ไม่ค่อยใช้นะ ถ้าไม่จำเป็น นี่กดๆลงไปก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เติมหางตานะทุกคน เสร็จแล้ว 8 นาทีค่ะ 5 นาทีไม่มีอยู่จริง